สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกท่านนะครับ ตอนนี้บ่าวเอกอยู่ที่ศูนย์ BYD อุบลราชธานีครับ เป็นวารินหรือว่าเป็นอุบล อุบลนะครับ อุบลนี่จะมี BYD อยู่สองหม่อง วารินกับอุบลนะครับ มาฮอดแล้วครับ เนื่องจากเซลล์โทรหาด่วนนะครับให้เอารถมาศูนย์ด่วนเลยวันนี้นะครับ ก็เลยต้องได้เอามาพี่น้อง เอามาเห็นยังนั่นเดี๋ยวจังไปเบิ่งครับฮอดแล้วตอนนี้อยู่หน้าศูนย์ BYD นะครับผมอุบลราชธานีไปพี่น้องเข้าไปกันครับ ครับมาแล้วครับศูนย์ BYD อุบลราชธานีครับ เลยปั๊มบางจากมา รถไฟฟ้าเต็มเลยครับ มีกำลังออกใหม่ครับนี่ดอลฟินป้ายแดงสีอย่างสีม่วงโอ้อย่างงามเลยครับดอลฟินดอลฟินเป็นตัวเล็กของรถไฟฟ้านะครับ รถไฟฟ้า BYD ตัวเล็กโอ้ตอนนี้ลดราคากันขนาดเลยครับพี่น้องเป็นรถสุดท้ายแต่ว่าที่ลดราคาน่ะกะเพิ่นสิบ่ได้เช็คระยะฟรีแล้วก็สิบ่ได้ติดอิหยังก็แผ่นชาร์จแนวชาร์จฟรีนะครับก็มีแนวหักลบกบกันไป แต่ว่ารถคักครับ ข้างบนศูนย์นะครับออโต้ทรีครับเต็มเลยเหี้ยสีขาว สีเทาโอ้แอร์เย็นอยากเข้าไปแล้วที่รับงามขนาดไปลงไปบนรถเจ้าของครับหอดบ่ได้ล้างครับเบิ่งว่าเซลเอิ้นมาหยังฝนตกเบิ่งสีดินแดงได้เพิ่นล้างให้เลยโอ้เต็มสต็อกเลยครับ บี วาย ดี อุบล นี่ครับมาแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
นี่ ไม่เป็นอย่างครับเปลี่ยนป้าย
เดินป้ายครับ
เป็นโทษด่วนเลยป้ายขาวมาแล้วครับ เดี๋ยวรอ น้องลูกแก้วนะครับเซลล์อยู่ท้ายรถคันนี้อันดับแรกเปลี่ยนป้ายก่อนนะครับพี่น้องเป็นโทรมาให้เปลี่ยนป้าย อ๋อชอ หกศูนย์เก้าสองหกเจ็ดแปดเจ็ดแปด อุบลราชธานี ป้ายขาวมาแล้วพี่น้อง ก็เราเพิ่นก็จะไปล้าง ให้เพิ่นเอาไปล้าง เอาศูนย์มาด่วนเลยครับ หกศูนย์เก้าสอง ไปหาพี่น้อง อ้าวมาตอนไหนดับรถตอนนี้ ลืมไปเลยลืมดับรถ ฮะเปลี่ยนไปครับพี่น้อง ขอไข่ชอชิงหกศูนย์เก้าสองอุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวรอน้องเซลน้องลูกแก้วสักครู่ครับ ไปครับพี่น้องไปหาเซลกันนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องลูกแก้วนี่นะครับพี่น้องผมออกรถจากน้องลูกแก้ว BYD อุบลนะครับอันนี้น้องลูกแก้วอันนี้
ดาวค่ะ
น้องดาวค่ะ
น้องดาวอันนี้พี่
พี่เจเจค่ะ
พี่เจเจนะครับ BYD อุบลนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้นัดเบาเอกมาอย่าง
เอาลงมาติดสเกิร์ตค่ะ
ติดสเกิร์ต
แล้วก็อ่า
เปลี่ยนป้ายขาวน้ำเนาะจากป้ายแดงเป็นป้ายขาวนะครับ
ใช่ค่ะ หกศูนย์เก้าสองนะคะเผื่อจะซื้อหวยค่ะ
โอ้ยเบิดน้ำมันหน้าเป็นเครื่องให้แล้วบ่ทันได้บ่ทันได้ถือบ่ทันได้ไกลอยู่
แล้วก็วันนี้ก็นัดมาเอาเซตยูโรบ็อกด้วยนะคะ
โอ้
มูลค่า แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ
ขายต่อให้เจ็ดพัน <laughs> น้องลูกแก้ว
ไอ้ใส่เป็นยังไงลองบอกมึงดู
โอ้ดีดีครับ
ดีมั้งคะไอ้
ใจดีแต่ว่าบ่อยากให้หมู่
มาในรถลืมน้ำมันไปเลยเนาะ
ลืมน้ำมันไปเลยครับบ่อยาก
จากเดือนหนึ่งน้ำมันเท่าไหร่ค่ะ
จากเดือนหนึ่งน้ำมันนี่ประมาณหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ด
บัดนี้ใส่ไฟเด้
ตอนนี้เหลือเหลือเหลือจะบาทค่ะไอ้
ประมาณสามพันกว่าบาท
โอ้
สี่พันประมาณนี้
จากหมื่นห้าเหลือเดือนละสามพันกว่านะคะ
เงินเงินที่เหลือเดี๋ยวเอาไปไปไปซื้อ
ครับ
รถไซส์ใหญ่ของเรานะคะ
โอ้มีมีใส่ยังไงอีกบ่
มาค่ะ ปีหน้ามาแน่นอน
แมคโครบ่ครับ
ไม่ <laughs>
บอกเล่นบ่หยอกบ่โน่ข้อมูล
เออแมน
เอาน้องลูกแก้วกับเซลล์ทุกๆท่านนะครับมีอย่างโปรโมชั่นดีๆบ่ว่ามาออกรถกับ กับ
ช่วงนี้นะคะที่มาออกรถที่ใบเอออยู่ที่ บี วาย ดี อุบลนะคะ ก็จะได้แคมเปญตอนนี้ก็ก็มีส่วนลดของ Auto T นะคะ
อ๋อมีส่วนลดหลายเลยครับตอนนี้
มีส่วนลดอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะ
สูงสุดสามแสนสี่หมื่นค่ะ
อื
มีแถมฟิล์มด้วยค่ะ
ม
แถมฟิล์มด้วยนะคะ
แถมฟิล์มด้วย
แถมฟรีพร้อม
ใช่ค่ะ
เมื่อก่อนบ่แถมได้ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้โปรโมชั่นแรกสลอง้เปิดโรงงานใหม่ค่ะ
โอ ครับผม
มืออื่นก็เปิดโรงงานเด้อจ้า
ตีกันตีกันมานึกถึงถืออยู่นี่ตอนนี้ในกลุ่มนี่ <laughs>
เขาแถวเลยค่ะ เขาแถวต่อคิวซื้อรถจ้ะตอนนี้
ครับ เอาแต่มาซื้อครับน้องลูกแก้วครับจังสิมีส่วนลดมีจะได้มีบ่
อันนี้แคมเปญของเราจะขายเหมือนกันทั่วประเทศเลยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อทั่วประเทศเนาะ อ๋อ
แต่ความจริงใจ
แต่ว่าของเราจะเน้นการบริการหลังการขายนะคะ
ครับโอ้บริการหลังการขายครับนำไปหอนเฮียนก็ได้
บี วาย ดี อุบลเป็นโชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศค่ะ
อืมแม่นแม่น สองหมองพร้อมอุบลวาริน
สี่ค่ะ
สี่แล้วบ่
จะมีเอ่อถ้าเป็นสาขาเดียวกันก็จะมีที่อุบล
อำนาจ
วาริน ศรีสะเกษแล้วก็อำนาจเจริญค่ะ
อ๋อนี่คือเป็นสาขาเดียวกันเป็น
ใช่ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นยโสธรแต่ว่ากำลังสร้างค่ะ
โอ้ครับครับอ๋อศรีสะเกษกับแม่นของอุบล
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นสาขาเดียวกันค่ะ
ขี่ ครับขี่ไกลเรืออยู่
แต่ว่าถ้าอยากได้รถไฟฟ้าก็มาออกกับแก้วนะคะ
เออนี่นี่โอ้
อยู่ที่บี วาย ดี อุบลค่ะ
สำนักงานใหญ่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สำนักงานใหญ่
ครับถ้าใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ประเทศจีนเนาะ
อยู่นี่
ค่ะ
อยู่นี่เลยบ่
ค่ะใช่ค่ะ โชว์รูมที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โอ้ มาแล้วพี่น้องผู้ใดอยากออกรถไฟฟ้านะครับบี
แปซิเอเชียแปซิฟิกใช่ไหม
วายดี
ใช่ค่ะ
คะ
ใช่ค่ะ
อุบลมองนี้ครับใหญ่ที่สุดในโลกแล้ว นะครับ
รถนี้พร้อมส่งมอบนะคะ
โอนแล้วโอนเลย
กำลังรถแห้งพี่น้อง แต่ว่าจักหน่อยนี่สิมาผลิตอยู่ไทยแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเริ่มเอ่อเริ่มผลิต
จะ
เริ่ม
วันที่สี่เป็นวันพรุ่ง
ครับ
เริ่มพรุ่งนี้เปิดโรงงานแล้วก็ผลิต
นี้ค่ะสี่
อืม
เลย
กรกฎาคมหกเจ็ด
ผลิตเลย
แมน
ใช่ค่ะ
กะรุ่นราคาอีก
รุ่นราคากันอีกเทื่อนึงจ้ะ
ครับกันอีกเทื่อนึงนะครับผู้ใด อยากได้รถเพิ่นลดลงตอนนี้ เขาเอิ้นว่าหยังก็ลดราคากระหน่ำซัมเมอร์เซลเลยตอนนี้ฟ้าวมาออกพี่น้อง
จากแคมเปญ
ครับ
จัดเลยค่ะ
นั่นละ
ตอนนี้เขามีบัตรคิวให้ลูกค้าด้วยค่ะ
คือว่าสั่น
แมนอยู่เพราะว่า ลูกค้าจังสิบมวุ่นวายกัน
โอ้
มีคิวเซลล์รับพร้อม
โอ้ครับครับ
ค่ะ
เมื่อปลายเดือนที่แล้วนะคะ
โอ้แน่นอน
ดอลฟินหนึ่งร้อยคันขายหมดภายในห้าวันค่ะ
อืม ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
สุดยอดอีหลี
ใช่ค่ะ
จีแล้วเสี่ยวมันบอกเป็นที่จังลูกแก้วเลยขายดีพี่น้อง
สิไปเล่นหมอลำก็ไปนั่นล่ะ
คืออยู่ บ่โทษเชียงกันดอกกันว่าซั่นอ่ะขอบคุณลูกแก้วขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ดาวค่ะ
เสี่ยทุกๆท่านนะครับ
ขอบคุณ
คุณดาวนะครับ แล้วก็พี่
พี่เจเจ
โอ้จำบ่ยากได้แต่ว่าเอิญมันมันมันซื้อภาษาอังกฤษเนาะ
สวัสดีแฟนคลับผีน้ำเด้อค่ะ
โอ้ขอบคุณครับนี่นะครับ ออกรถอยู่ศูนย์
ค่ะ
BYD อุบลเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ
รับ turn ด้วยนะคะ
รับ turn แบบใดเอ้า
เอารถเก่ามาเปลี่ยนเอาคันใหม่จ้า
บ่กะเพิ่นกะสิตีราคาให้
รับ turn รถเก่าให้ราคาสูงค่ะ
อืมเขาเอารถเฮามา turn เอารุ่นใหญ่กว่าเก่าได้บ่
แม่จ้ะคันพี่เอกอยากเอารถเอ่อกระบะพี่เอกมา turn อีกก็ได้จ้ะ
อีหลีเดีย
ใช่ค่ะ
รับเทิร์นทุกรุ่น
เมื่อกี้พี่เอกคือบอกเอามา turn
รถกระบะคนบ่แม่นไฟฟ้าก็ได้แม่นบ่
รับหมดค่ะ รับทุกยี่ห้อค่ะ
ของเรามีเครือโตโยต้าค่ะ
ของข่อยมีสู้
ของเราเป็นเจ้าของของเราเป็นเจ้าของเดียวกันกับโตต้าดีเยี่ยมค่ะ
รับ
รับ turn นี้รับทุกรุ่นค่ะ
ตีเทิร์นทุกรุ่น
โอ้
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อค่ะ
ฮอตเบนฮอตบีเอ็มพุ่นค่ะ
บ่
ค่ะ
แมนจ้ะ
โอ้ครับครับเดี๋ยวไปพิจารณาก่อน ผมมีมอไซค์อยู่จะมา turn รถไฟฟ้า
ได้ค่ะมอเตอร์ไซค์รับเทิร์น
อ้าวขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางคุณครับเพิ่นสิติดสเกิร์ตเนาะพวกเจ้าเนาะครับไปพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ